สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Hello กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ Today I will talk about uh, my opinion about single life and married life. I think both are great and both also are problem. สำหรับความคิดเห็นของดิฉันนะคะ ชีวิตคู่นั้น และชีวิตแต่งงานนั้นก็มีข้อเสีย มีข้อดีและข้อเสียทั้งสองอย่างเลยนะคะ อย่างถ้าชีวิตโสด If we are single, for example, we are looking for our soulmate, we will find our soulmate uh, on online dating. เราจะหาคู่ใน dating online, and mostly we will find a scammer. ส่วนใหญ่เราก็จะเจอพวก scammer ใช่ไหมคะ Be careful scammer on online dating. ระวังให้ดีนะคะ But anyway, if you are in married life, ถ้าสมมุติคุณมีชีวิตการสมรสดิฉันมีธรรมะในการครองเรือนนะคะ I have Dhamma for married life. One สัจจะความซื่อสัตย์ต่อกัน honest. Two ธรรมะการฝึกตน development. Three ขันติ ความอดทนอดกลั้น patient. And four จาคะ การเสียสละการแบ่งปัน selflessness and sharing โอเคนะคะ วันนี้อ๋อกี่นาทีแล้ว ค่ะ งั้นก็วันนี้เรามาแชร์กันเท่านี้ก่อนนะคะ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วนะคะ จะเลือกโสดหรือชีวิตแต่งงานนะคะ It depends on you all. You wanna be single or you wanna be married life. See you later. Bye bye. Thank you for watching.